ในวันนี้เราก็มาอยู่ในไร่ธรรมดากันอีกเช่นเคย สเต็ปเดิมเลยเราจะมาหาเซตใหญ่แล้วก็ปืนดีๆในไร่ธรรมดา ช่วงนี้ส่วนใหญ่ผมว่าเจอบ่อยมากเลยนะ ถึงจะไม่เจอแบบถี่ๆแต่ก็เจอแบบเรื่อยๆอ่าส่วนใหญ่ที่ผมเจอก็จะมาเป็นตี้ซะส่วนใหญ่ มาแบบทีละสามทีละสี่ตัว แต่ถ้ามาเป็นคู่ผมไม่ค่อยเจอนะ ถ้าเจอจริงๆก็จะเจอแบบพวกเซตสี่แล้วก็ปืนดีๆ มาในเกมนี้ผมก็ได้เลือกดักอยู่ตรงหลังคาคอกม้า จุดนี้ผมบอกเลยว่าเป็นจุดที่ทำมาหากินของหนูเลย ในตอนนี้ผมก็นอนดักจนเหลือ ยี่สิบสอง นาที ก็ดูเหมือนว่าจะมีศัตรูกำลังจะไปถอนกำลัง อ๋อไม่ตาย โอ้โหแล้วมีสามตัวด้วย เออยิงไปยิงไปรอมันมารอมันมา ตอนนี้ผมก็ได้นอนรอจนเหลือ สิบเก้า นาที ก็ดูเหมือนว่าศัตรูที่ผมยิงไปก็จะบุกเข้ามาแล้ว โอเค แตกสองเหลือตัวหนึ่งอุ้ย เซตสี่อือหือ ไม่โดนสักเม็ด เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครน่ะใครน่ะ แล้วก็เรียบร้อย เอ้ย มันจะมีเสียงอยู่ข้างหน้า ผมว่ายังมีอีกอยู่นะ ไม่ตัวแฝงก็เพื่อนเขา นี่ไงเจอแล้ว เจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ย ตัวแฝงนี่หว่า เดี๋ยวปล่อยตัวแฝงนี้จัดการไอ้คนนั้นก่อนแล้วกัน แล้วเราค่อยไปเป็นมือที่สามโอเค ไม่รู้ว่าตัวนั้นตายยังนะ เดี๋ยวเราไปเช็คเลยแล้วกัน น่าจะเหลือแค่ตัวเดียวแล้วแหละ แล้วก็เรียบร้อย หมดตี้คนดู ตัวนี้ อุ้ยสกา แต่ยังสวยเลย เอ้ย มันจะมีเสียง เอ้ย ตัวแฝงนี่หว่า โอเค เรียบร้อย และหลังจากนั้นไม่นานก็ ใช่ครับ ผมโดนแบนเป็นที่เรียบร้อย น่าจะเป็นตี้ที่ผมยิงเมื่อกี้แหละ ที่รายงานผม จบเลยคนดู อุตส่าห์จะได้อิ่มแล้ว มาต่อกันในเกมนี้เรามาอยู่ใน ไอ ดี ใหม่ ย้ำว่า ไอ ดี ใหม่ ไอ ดี แบบเพิ่งสร้างใหม่ๆเลยอะมาเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาบุกโหดกันดีกว่า ถ้าดักแล้วมันโดนแบนก็บุกเลยละกัน เอ้ย เหมือนข้างหน้าเราจะมีตัว นี่ไงชัดเลย พี เก้าสิบ เอ้ย เดี๋ยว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 โอเค เรียบร้อย ไม่แน่ใจว่าเป็นบอทคนหรือเปล่านะ แต่น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกันหรือเปล่า เอ้ย นี่ไง เจอละ เจอละ อุ้ย สองตัวเหรอ โอ้โห เกือบตายคนดู ดีนะเมื่อกี้สวนทัน โอ้ย เซตงาม เซตงาม อันนี้น่าจะเป็นเซตบัตรส้มไหม น่าจะใช่นะ มาเดี๋ยวเราไปดูตัวที่เรายิงตัวแรกดีกว่า โอ้ โอเค ไม่น่าจะใช่บอทคนนะ คิดว่าน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ โอเคมา เดี๋ยวเราไปฟาร์มโมเตลอีกสักหน่อยก่อนละกัน
One hour later.
โอเค อิ่มจัด อิ่มจัด ไอ ดี ใหม่ และมูลค่าที่ออกมาได้ในเกมนี้ก็ สี่แสนสอง มาต่อกันในเกมนี้เนี่ย เราก็มาอยู่ใน ไอ ดีหลัก
เช็ค
ซึ่งในเกมนี้ผมก็ได้มากับเพื่อนที่เล่นประจำ ในตอนนี้เราก็ได้มายึดโมเตลแล้ว และดูเหมือนว่าเพื่อนจะได้ยินเสียงอยู่แถวๆเซฟฟรี
ทำไมแล้ววะ โอ้ย
เอ้ย นี่ไง
ตรงไหนวะ
โอ้โห ไม่โดน
เตรียมปาระเบิดมา
อ้าว เรียบร้อย เพื่อนแตก
กูโดนบอดดาวยิงว่ะ
โคตรเน่า
คือ
มันอยู่ไหนวะ
อยู่บนเดินอยู่บนเดิน
อยู่บนเนินเลยเออ
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะมันอยู่เนินน่าอยู่บนเนินนี่แหละ
เฮ้ย เฮ
นะระเบิด้เน่า
ยโอ้โห เกือบตาย
ขโมยตายวะ
เออ โคตรจะเน่าเลย
เออ
เอาเป็นว่าไปชุบเลยแล้วกัน
นอแบนนอแบน
โอ้โหไม่โดนเลย
ไม่ดีกู
มากูชุบเลยแล้วกัน หวังว่าจะไม่มีระเบิด
เย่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  กลับมาแล้วกูกลับมาแล้ว
โอ้กูไปแล้วกูไปแล้ว
เออ
ตัวใครตัวมัน ตัวใครตัวมัน
ไอ้บอดเน่า
ก็เรียบร้อย
กูกลับไปเนี่ย
แล้วกูสวนไง
not bad not bad
เอาแล้วกูไม่เช็คด้วยไง กูนอนเก็บโล่งๆงี้เลย อู้ เอฟ สองพัน สวยจัด สวยจัด
เนี่ย
อุ้ย เชี่ย เดี๋ยว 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 ลบ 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 ลบ
เจอแล้วเหรอ ตอนกูกลางส้มตัว
อืม แล้วกูสวนไง
not bad not bad
มา คิดว่าไม่น่าจะมีตัวแล้วแหละ เดี๋ยวเราเซฟของเลยแล้วกัน
เบิกเว้ย เช็คเฉย
สนใจ เอ็ม โฟร์ หรือเปล่า ว่ากูไม่น่าจะมีพื้นที่แล้วแหละ
น่าสนใจนี่หว่าเอาปืนฟรีเอาปืนฟรีนอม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 
มามาออกดีกว่าออกดีกว่า
อ๋อโหดอ๋อโหดเดี๋ยวจะเปิดมันแซ่
โอ้กูเอ็มจัดกูเอ็มจัด
เออก็ ถอนตัวแซ่ไว้
และมูลค่าที่ออกมาได้ในเกมนี้ก็สามแสนเจ็ด มาต่อกันในเกมนี้เรามาอยู่ใน ไอ ดี เพิ่งสร้างเดี๋ยวเราลองมาดักใน ไอ ดี นี้สิอยากรู้ว่าจะเจออะไรดีๆหรือเปล่า มาจุดเก่าจุดเดิมจุดที่เราโดนแบนถ้า ไอ ดี นี้โดนแบนอีกก็น่าจะได้ลบเกมทิ้งละ
A few moments later.
ในตอนนี้ผมก็ได้นอนดักจนเหลือสิบเจ็ดนาทีก็ดูเหมือนว่าจะมีศัตรูเดินเข้ามาเปิดเซฟห้องมาแล้ว เอ้ยใครวะนั่นน่ะ โอ้ไม่ตายมาเดี๋ยวเราไปชาร์จโหดเลยละกันโผล่หัวมาหน่อยรอเล็งอยู่รอเล็งอยู่ แล้วก็เรียบร้อย โอ้ยบัตรส้มสวยอยู่สวยอยู่ มาเดี๋ยวเราไปถอดกำลังกันดีกว่า และมูลค่าที่ออกมาได้ในเกมนี้ก็ สามแสนหก มาต่อกันในเกมนี้เนี่ยเรามาอยู่ใน ไอ ดี หลักมาเดี๋ยวเกมนี้เราบุกโหดเลยละกัน เฮ้ยเหมือนคอกม้าจะมีเสียงปืนอะไรไม่รู้ มาเดี๋ยวเราแอบตรงนี้สักพักละกันเผื่อจะมีตัวมา เอ้ยใช่ไหมน่ะ คิดว่าคนแน่นอน แล้วก็เรียบร้อยเหมือนว่าตัวนี้จะมีเพื่อนอยู่นะเก็บเลยเก็บเลยไม่ต้องเช็คอะไรแล้ว โอ้ยฟาร์มาสได้อยู่ได้อยู่เหมือนว่าด้านหลังจะมีเสียง เออไม่ตายอะไรวะเนี่ย อันนี้น่าจะบอทช่างมันแล้วกัน โอเค เออกดจะตาย มาเดี๋ยวเราดึงของมาก่อนแล้วกัน มาเดี๋ยวเรามาดูศพบอทหน่อยสิ อืมเหมือนจะมีเสียงเหมือนจะมีเสียง เอ้ยนี่ไงน่าจะเป็นเพื่อนของไอ้ตัวแรกแน่เลย แล้วก็เรียบร้อย อุ้ย เอ็ม เค สวยจัดสวยจัดไม่ได้เห็นมานานแล้ว มาเนี่ยเราเอาเท่านี้แหละ เดี๋ยวถ้าตัวแฝงมาจะงานเข้าเอา โอเค อิ่มอิ่มเกมนี้ และมูลค่าที่ออกมาได้ในเกมนี้ก็สี่แสน โอเค ในคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า